อาหารเช้าเพื่อสุขภาพก็ได้แล้วจากสองที่นะ ของลุงแล้วก็ของป้า น้ำผักผลไม้ปั่นรวมข้าวโอ๊ตนะจ๊ะ แล้วก็ ท็อปปิ้งด้วยผลไม้ที่ มีนะจ๊ะ ถั่วธัญพืชนะ ได้สุขภาพต้านไวรัสค่ะ มากินกันเลย สวัสดีจ้า วันนี้ป้าย่าจะพามาทำสมูทตี้ข้าวโอ๊ตนะคะ มีมันเทศนะจ๊ะ มันหวาน เมล็ด แฟลกซีด แล้วก็เมล็ดเชีย สับปะรด กล้วย กีวี แล้วก็ผักขมนะจ๊ะ spinach เนาะ แล้วป้าย่าใช้นม อัลมอนด์นะจ๊ะ ในการปั่นนะ เดี๋ยวมาทำซุปอาหารเช้าจ้ะ นี่ ป้าย่าก็จะได้ จริงๆก็คือสมูทตี้นั่นแหละเนาะ แต่เอามาทำเป็น ปั่นนะจ๊ะ ทำเป็นอาหารเช้าเนาะ อ่ะ เปิดยากอีก พอละ จะได้ไม่ต้องเคี้ยวนานไง แล้ว แล้วเราก็เอามาเทใส่ข้าวโอ๊ตที่ป้าย่า แช่ไว้แล้วนะคะ โอ้ยเนาะ มันก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ เป็นแบบ ซุปเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าย่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฮาเดบรา ราสแมน มาจ้ะ หลังจากน้ำหนักขึ้นเนาะ แล้วก็กินอาหารเช้าเพื่อสุขภาพกัน กักโตอยู่บ้านพี่น้อง กินแบบนี้แหละอะ